สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจัดอันดับเสน่ห์จันทน์ที่เลี้ยงยากที่สุดไปหาเสน่ห์จันทน์ที่เลี้ยงง่ายที่สุดนะคะ ว่ามีชนิดพันธุ์ไหนบ้างนะคะ ซึ่งเราจะจัดอันดับจากเสน่ห์จันทน์ที่เราเลี้ยงอยู่นะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันเก้าชนิดนะคะ ได้แก่เสน่ห์จันทน์หอม เสน่ห์จันทน์ขาว เสน่ห์จันทน์เงิน เสน่ห์จันทน์ดำ เสน่ห์จันทน์นาค เสน่ห์จันทน์แดง เสน่ห์จันทน์เขียว เสน่ห์จันทน์ป่า แล้วก็เสน่ห์จันทน์โกเมน มีเก้าชนิดนะคะ เรามีอยู่เก้าชนิดที่เราเลี้ยง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับให้ดูว่าตัวไหนที่เลี้ยงยากที่สุด แล้วตัวไหนที่เลี้ยงง่ายที่สุด เราจะมาจัดอันดับจากที่เราเลี้ยงอยู่นะคะ ตัวอื่นที่เราไม่มีเราไม่ขอเอามาจัดอันดับนะคะ ซึ่งใครอาจจะเห็นต่างจากนี้ก็ได้แต่เราเล่าจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมานะคะ เกณฑ์การวัดของเรานะคะ เราจัดอันดับจากการเลี้ยงที่เจอกับปัญหาอาการรากเน่าค่ะ เกณฑ์การวัดของเราคือเอาอาการรากเน่ามาเป็นจุดชี้วัดนะคะ ว่าตัวไหนเลี้ยงยากที่สุด ตัวไหนเลี้ยงง่ายที่สุด เราจะวัดจากอาการรากเน่าเป็นหลักค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าสำหรับเราตัวไหนที่มันเลี้ยงยากที่สุด แล้วก็ตัวไหนที่เลี้ยงง่ายที่สุด มาเริ่มดูกันเลยค่ะ ถ้าวัดการเลี้ยงจากระดับความยากง่ายเนี่ย โดยการใช้อาการรากเน่านะคะ เป็นตัวชี้วัดนะคะ เราขอยกให้เสน่ห์จันหอมบ้านเนี่ย หรือเสน่ห์จันหอมเนี่ยแหละ เป็นที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของความเลี้ยงยากสำหรับเราเสน่ห์จันทน์ที่เลี้ยงยากที่สุดก็คือเสน่ห์จันหอมค่ะ ตอนนี้เรามีอยู่สี่กระถางนะคะ ความยากก็คือเขาจะรากเน่าง่ายมากเลย ต้นนี้นี่พยายามกู้มาหลายครั้งแล้วนะคะ อยู่สภาพนี้ค่ะ กู้มาหลายรอบไม่ว่าจะเอาไปอบจะเอาไปชำน้ำสุดท้ายเอามาลงนี่ก็ได้อยู่แค่นี้ เรามีอยู่แค่สี่กระถางนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปวันไหน จะเลี้ยงได้อยู่นานแค่ไหนด้วยนะคะ เพราะว่าเลี้ยงยากมากแล้วก็หาซื้อก็ยาก หาซื้อก็ยากเลี้ยงก็ยาก เนี่ย ซื้อเนี่ยบางทีเราจะไปเจอ พ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยเอาเสน่ห์จันทร์ป่ามาเมคขายเป็นเสน่ห์จันทร์หอมด้วยนะคะเราซื้อมาก็ไม่เห็นจะหอมเท่าไหร่เลยเสน่ห์จันทร์หอมตัวจริงเนี่ยเขาจะเขาจะหอมฟุ้งยันกระทั่งดินที่ปลูกเลย ดินที่ปลูกเขาก็จะหอมไปด้วยนะคะตัวนี้เขาจะหอมมากแค่เปลี่ยนกระถางนี่กลิ่นแบบกลิ่นรากโชยขึ้นมาหอมตลบอบอวนมากค่ะ ตัวนี้หอมที่สุด แล้วก็เลี้ยงยากที่สุด แล้วก็หาซื้อยากที่สุดที่จะเป็นของแท้นะคะหาซื้อยากมากที่จะเป็นของแท้หายากมากแถมยัง เลี้ยงยากตายง่ายอีกต่างหากนะคะพร้อมจะไปได้ทุกเมื่อ เรียกว่าพร้อมตายได้ทุกเมื่อเลยดีกว่ารากเน่าง่ายมากค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเขาเลี้ยงยากที่สุด เสน่ห์จันทน์ที่เลี้ยงยากเป็นอันดับที่สองของเรานะคะ ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะที่เรารู้สึกว่าเลี้ยงยากเป็นอันดับสอง แต่ก็ยังง่ายกว่าเสน่ห์จันทร์หอม เสน่ห์จันทร์ขาวนี่ก็รากเน่าง่ายเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะนะคะถ้าเราใส่กระถางเนี่ย ที่เขาใหญ่มากใหญ่กว่าขนาดของรากที่มันดูแล้ว balance กันอะสมมติรากมันไม่เยอะแต่เราไปใส่กระถางใหญ่อย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงรากเน่าง่ายมากเลยนะคะแล้วเขาก็โตช้า ออกใบใหม่ช้า ต้องการการประคบประหงมสูงเหมือนกันแต่ก็ยังง่ายกว่าเลี้ยงเสน่ห์จันหอม ถ้าสมมุติเจอดินแฉะ เจอความชื้นเยอะๆเจอแสงแดดเยอะๆอย่างเงี้ย เขาก็มีสิทธิ์ไปได้นะคะ รดน้ำมากไปดินแฉะมากไป ก็เสี่ยงต่อการรากเน่าใส่กระถางใหญ่ไปก็รากเน่าเพราะฉะนั้น เราไม่กล้าใส่กระถางใหญ่เลยค่ะ ต้องเอากระถางให้พอดีกับขนาดรากของเขานะคะ เสน่ห์จันทร์ขาวเลี้ยงยากเป็นอันดับที่สอง ต้องการการประคบประหงมสูงเหมือนกัน เนี่ยค่ะ กระถางถ้าใส่ใหญ่ไปเนี่ยใหญ่เกินขนาดรากของเขาไปมากเลยนะ สมมติรากมีน้อยแล้วไปใส่กระถางใหญ่เนี่ย เน่าเอาง่ายๆเลยนะคะ ดูขนาดรากก่อนแล้วค่อยหากระถางมาใส่ถ้ารากไม่เยอะก็ไม่ต้องใส่กระถางใหญ่นะคะ เพราะรากเขาเน่าง่าย เราอ่ะวัดความเลี้ยงยากง่ายจากอาการรากเน่าเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ารากเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ว่าเขาจะ ชีวิตเขาจะไปต่อได้ไหมถ้ารากไม่ดีก็เตรียมตายได้เลยหรือไม่ก็โตช้านะคะ เสน่ห์จันทน์ที่เรารู้สึกว่าเลี้ยงยากเป็นอันดับที่สามก็คือเสน่ห์จันทน์เงินค่ะ เราเพิ่งได้ต้นเบบี้มานะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงมากเลยนะคะ แพงมากๆเลย เราเลี้ยงตั้งนานแล้วใบประมาณนี้แล้วยังเจอรากเน่าอีกต่างหาก ใช้ดินแฉะไป ใช้วัสดุปลูกแฉะไปก็รากเน่านี่ต้องเปลี่ยนดินอีก นี่ก็เขาก็โตค่อนข้างช้าต้องประคบประคบประหงมสูง แต่ก็มีใบใหม่ออกมาแล้วล่ะค่ะ ก็อาจจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะ สำหรับเราเสน่ห์จันทน์ที่เลี้ยงยากเป็นอันดับที่สามก็คือเสน่ห์จันทน์เงิน เสน่ห์จันทน์ที่เลี้ยงยากเป็นอันดับที่สี่นะคะสำหรับเราก็คือเสน่ห์จันทน์ดำค่ะ แรกๆก็เหมือนจะดีนะคะ เลี้ยงไปนานๆก็รากเน่าอีก แล้วเวลาย้ายกระถางใหม่เนี่ย ค่อนข้างที่จะโทรม ใบจะตกนานเลยค่ะ กว่าจะฟื้นตัวนะคะ แล้วก็เราเพิ่งเจออาการยอดเน่าเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับการเลี้ยงเสน่ห์จันทน์โดยเรามาเจอในการเลี้ยงเสน่ห์จันทน์ดำเนี่ยแหละค่ะ ที่เจออาการยอดเน่านะคะ รากเน่าง่ายค่ะ ถ้าวัสดุปลูกเนี่ยมีกาบมะพร้าวเยอะนะคะ เราก็เจอกับความชื้นนานๆรากเขาจะเน่าง่ายมาก พร้อมจะไปได้ง่ายๆเหมือนกันนะ เสน่ห์จันทน์ดำเนี่ย ดูเหมือนง่ายแต่จริงๆก็เลี้ยงยากเหมือนกันนะ แล้วเวลาเปลี่ยนกระถางใหม่อ่ะชอบโทรมค่ะ โทรมโทรมนานเลยเดี๋ยวก็ใบตกพอก็ช่วงกลางวันก็ใบตกลำดับต่อมานะคะ ลำดับที่ห้าก็คือเสน่ห์จันทน์นาคค่ะ ที่เรารู้สึกว่าเลี้ยงยากนะคะ แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเจอรากเน่าแล้วเนี่ย ก็เกินแก้เหมือนกันบางทีถ้าเป็นเยอะๆ เคยเจออาการรากเน่าชนิดที่แบบว่าเจอเป็นโคนเลยค่ะ เจอที่โคนนะคะ แล้วก็เน่ายันเง่าเลยเน่าไปหมดน่ะ แต่เอาจริงๆเขาก็มีความถึกนะ ไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่หรอก เสน่ห์จันทน์นาคเนี่ย ไม่ค่อยเจอเน่าเท่าไหร่นะคะ เราเลยจัดเขาไว้ในอันดับที่ห้าสำหรับความยากง่ายในการ เอ้ย ความยากในการเลี้ยงเสน่ห์จันทน์นะคะ เขาอยู่ในลำดับที่ห้า เพราะว่าไม่เน่าง่าย แต่ถ้าเน่าก็เน่าแบบสุดเกินเยียวยาเหมือนกัน เคยเจอเน่าแบบเกินเยียวยานะคะ แต่โดยภาพรวมก็เลี้ยงง่ายอยู่ เจอแดดก็ใบไม่ไหม้นะคะ เสน่ห์จันทร์ดำใบก็ไม่ไหม้เหมือนกัน เสน่ห์จันทร์นาคใบก็ไม่ไหม้ แต่ เปอร์เซ็นต์ที่จะเจอรากเน่าเนี่ยเราเจอน้อยน้อยกว่าจันดำนะคะ ถ้าเป็นเสน่ห์จันนาค ลำดับที่หกนะคะ ในความยาก ก็คือเสน่ห์จันแดงจัดอยู่ในลำดับที่หก เสน่ห์จันแดงเนี่ย เสน่ห์จันแดงเอาจริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็เคยเจอปัญหารากเน่าเหมือนกันนะ แต่รากเน่าของเขาต้นเขาจะไม่โทรมเขาสามารถที่จะกู้ได้ง่ายๆต้นเล็กก็เคยกู้มาแล้วนะคะ อย่างต้นนี้เคยเจอปัญหารากเน่าเราก็เอามาอบ อบพอรากเขาดีก็เอามาลงกระถางแต่จะเห็นว่าเขาโตช้าหน่อย แต่ก็โอเคยัง กู้ชีวิตได้นะคะ เราจึงจัดเขาไว้ในลำดับที่หก เมื่อเทียบกับเอ่อเมื่อวัดในกับเอ่อเมื่อวัดกันในประเด็นของ ความยากนะคะแล้วก็วัดด้วยตัวชี้วัดที่ของอาการรากเน่า เขาอยู่ในลำดับที่ หก ลำดับที่หกอันดับที่หกอ่า ถือว่าเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายทนแดดด้วยนะคะเจอแดดใบก็ไม่ไหม้ด้วย แค่ตกเฉยๆส่วนต้นนี้ก็รากเน่าค่ะแต่คิดว่าน่าจะ ไม่มีอะไรมากแค่เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ ก็รอดนะคะ เสน่ห์จันแดงเลี้ยงง่ายแต่ก็มีอาการรากเน่าให้เห็นบ้างนะคะ อันดับที่เจ็ด ในเรื่องของความยากในการเลี้ยงนะคะ ตกเป็นของเสน่ห์จันเขียวบ้านค่ะ เสน่ห์จันเขียวบ้านก็เคยเจออาการรากเน่าเหมือนกันแต่อาการรากเน่าของเขานะคะ แบบกู้ได้ง่ายมากเลยค่ะแค่ใส่ไตรโคเดอร์มาลงไปนะคะราดไตรโคเดอร์มาลงไป แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็จะกลับฟื้นคืนมานะคะแล้วก็รากก็จะสามารถ ขยายเจริญเติบโตได้แม้เคยรากเน่าไปแล้วก็ถึงจะรากเน่าไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาดูดีได้เอง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัวได้ในกระถางนี่แหละไม่ต้องเอาไปอบไม่ต้องเอาไปอะไรหรอก ถือว่าเลี้ยงง่ายนะคะแล้วก็ ทนแดด ต่อให้ใบโดนแดดสาดส่องมาตรงๆนะคะ ก็ยังฟื้นคืนสภาพได้ รากเน่าก็แก้ได้ด้วยการลดไตรโคเดอร์มาลงไปนะคะแค่นี้ ก็หายแล้วแป๊บเดียวเขาก็จะฟื้นตัวอยู่ได้ในกระถางเดิมเนี่ยแหละ ฟื้นได้ในกระถางเดิมไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเนี่ยนะคะแค่ราดไตรโคเดอร์มาลงไป เดี๋ยวเขาก็จะ จัดการตัวเขาเองแล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกใบใหม่ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขึ้นมาแล้วรากเขาก็ยาวเร็วมากนะคะเลื้อยออกนอกกระถางได้แบบเร็วมากเลยโตเร็วด้วยแล้วก็แตกหน่อไวนะคะแตกหน่อไวสุดๆแล้วเสน่ห์จันเขียวบ้านเนี่ย โอเคเลยนะคะเราจัดให้อยู่ในลำดับที่เจ็ด ลำดับที่แปดนะคะ ตกเป็นของเสน่ห์จันทร์ป่าค่ะ นี่ก็เลี้ยงง่ายนะคะ สามต้นนี้ ใส่ปุ๋ยเยอะก็ไม่เป็นอะไร เป็นเสน่ห์จันทร์ป่าที่เราไม่กล้าที่จะตั้งชื่อเองนะคะ เราก็เลยเรียกแบบรวมๆว่าเสน่ห์จันทร์ป่า เลี้ยงง่ายค่ะ อยู่ในลำดับที่แปดนะคะ ลำดับที่เก้า เป็นของ เสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ หรือ จะบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทน์ที่เลี้ยงง่ายที่สุดก็ได้นะคะ เลี้ยงง่ายที่สุดก็คือ เสน่ห์จันทร์โกเมน เรายกให้เป็นเสน่ห์จันทร์อันดับหนึ่งที่เลี้ยงง่ายเลยนะคะ ต่อให้เราเลี้ยงห่วยแตกส่งเดชแค่ไหนนะคะ น้องเขาก็ยังไม่ตายค่ะ เราตั้งแต่เลี้ยงมานะคะ ประสบการณ์ที่เลี้ยงมาสองครั้งสองรอบเนี่ย เราไม่เคยเจอเขารากเน่าเลยนะคะ เอาจริง เลี้ยงมานี่ไม่เคยเจออาการรากเน่าเลย แปลกมาก ทั้งๆที่บางทีเลี้ยงส่งเดชแบบห่วยมากอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่รากเน่าเลย แล้วก็โตไวมากด้วยนะคะ โตไวเลี้ยงง่ายอะไรแบบ มันจะง่ายขนาดนี้ ไม่แช่กาบมะพร้าวก็ยังรอดเลยนะ เสน่ห์จันทร์โกเมนเลี้ยงง่ายมาก ข้อเสียอย่างเดียวของเขาคือ ถ้าเขาเจอแดดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง จนถึง สิบห้านาฬิกานะคะ สิบเอ็ดโมงหรือบ่ายสามเนี่ย ถ้าส่องมาตรงๆเนี่ย ใบเขาจะไหม้ค่ะ โดยเฉพาะใบอ่อนที่เกิดใหม่นะ ใบจะไหม้แบบกู่ไม่กลับใบเสียเลยต้องตัดทิ้งสถานเดียวนะคะ ใบของเขาจะไหม้ถ้าเจอแดดจังๆแรงๆเนี่ย แล้วไหม้แบบเสีย ไหม้แบบต่อให้เอาเข้าที่ร่มแล้วใบก็แก้ไม่ได้ต้องตัดทิ้งอย่างเดียว นี่คือข้อเสียของเขา นอกนั้นดีหมดค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวขยายพันธุ์ง่าย แตกหน่อไวด้วยนะ ตัวนี้คือตัวที่เลี้ยงง่ายที่สุด เสน่ห์จันทร์โกเมน เลี้ยงง่ายมาก มือใหม่ควรเริ่มต้นจากเสน่ห์จันทร์โกเมนก่อนนะคะ เขาชอบที่ร่มลำไหล กับแสงแดดอ่อนยามเช้าค่ะ ดังนั้นนะคะ เราขอสรุปว่าเสน่ห์จันทร์ที่เลี้ยงยากที่สุดก็คือ เสน่ห์จันทร์หอมนะคะ รองลงมาเป็นเสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์เงิน เสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์นาค เสน่ห์จันทร์แดง เสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์ป่า และสุดท้ายคือเสน่ห์จันทร์โกเมน เสน่ห์จันทร์โกเมน ไม่ได้เลี้ยงยากนะคะ เลี้ยงง่าย ง่ายที่สุดเลยด้วย มือใหม่ควรต้องลองตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าตัวนี้ยังเลี้ยงไม่รอดก็ อย่าคิดจะเลี้ยงตัวอื่นเลยค่ะ ถ้าเลี้ยงตัวนี้ไม่รอด ตัวอื่นเลี้ยงยากกว่านี้อีกนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ